ว่าด้วยการมีปิติและการเชิดชูปัญญา คำว่าปัญญาในคำว่าภิกษุผู้มีปีติในเรื่องดีงาม พึงเชิดชูปัญญา ได้แก่ความรู้ทั่ว คือกิริยาที่รู้ชัด ความวิจัย ความเลือกเฟ้น ความไม่หลงงมงาย ความเลือกเฟ้นธรรม สัมมาทิฏฐิ คำว่าพึงเชิดชูปัญญา อธิบายว่า ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้ เที่ยวเชิดชูปัญญา มีปัญญาเป็นธงชัย มีปัญญาเป็นยอดธง มีปัญญาเป็นใหญ่ มากด้วยการเลือกเฟ้น มากด้วยการตรวจสอบ มากด้วยปัญญาเพ่งพินิจ มากด้วยปัญญาเพ่งพิจารณา อยู่ด้วยปัญญาแจ่มแจ้ง เที่ยวไปด้วยปัญญานั้น มากด้วยปัญญานั้น หนักในปัญญานั้น เอนไปในปัญญานั้น โอนไปในปัญญานั้น โน้มไปในปัญญานั้น น้อมใจเชื่อปัญญานั้น มีปัญญานั้นเป็นใหญ่ รวมความว่าพึงเชิดชูปัญญาอย่างนี้บ้าง อีกนัยหนึ่ง ภิกษุเดินอยู่ก็รู้ว่ากำลังเดิน ยืนอยู่ก็รู้ว่ากำลังยืน นั่งอยู่ก็รู้ว่ากำลังนั่ง นอนอยู่ก็รู้ว่ากำลังนอน หรือดำรงกายไว้ด้วยอิริยาบถอย่างใดๆก็รู้อิริยาบถอย่างนั้นๆ รวมความว่า พึงเชิดชูปัญญาอย่างนี้บ้าง อีกนัยหนึ่ง ภิกษุทำความรู้สึกตัวในการก้าวไป การถอยกลับ ในการแลดู การเหลียวดู ในการคู้เข้า การเหยียดออก ในการครองสังฆาฏิ บาทและจีวร ในการฉัน การดื่ม การเคี้ยว การลิ้มรส การถ่ายอุจจาระปัสสาวะ ทำความรู้สึกตัวในการเดิน การยืน การนั่ง การหลับ การตื่น การพูด การนิ่ง รวมความว่า พึงเชิดชูปัญญาอย่างนี้บ้าง คำว่าผู้มีปิติในเรื่องดีงาม ได้แก่ปีติคือ ปราโมทย์ เกิดด้วยอำนาจธรรมานุสติ สังฆานุสติ ลีลานุสติ จาคานุสติ เทวตานุสติ อานาปานสติ มรณสติ กายคตาสติ อุปสมานุสติ ชื่อว่ามีปีติในเรื่องดีงาม รวมความว่าภิกษุผู้มีปีติในเรื่องดีงาม พึงเชิดชูปัญญา คำว่าอันตราย ในคำว่าพึงข่มอันตรายเหล่านั้น ได้แก่อันตรายสองอย่าง คือ 1. อันตรายที่ปรากฏ 2. อันตรายที่ไม่ปรากฏ เหล่านี้เรียกว่าอันตรายที่ปรากฏ เหล่านี้เรียกว่าอันตรายที่ไม่ปรากฏ ชื่อว่าอันตรายเพราะเป็นอกุศลธรรมที่อาศัยอยู่ในอัตภาพอย่างนี้บ้าง คำว่าพึงข่มอันตรายเหล่านั้น อธิบายว่าพึงข่ม คือครอบงำ ท่วมทับ รัดรึง ย่ำยีอันตรายเหล่านั้นให้ได้ รวมความว่าพึงข่มอันตรายเหล่านั้น คำว่าความไม่ยินดีในคำว่าพึงปราบความไม่ยินดีในที่นอนอันสงัด ได้แก่ความไม่ยินดี คือความไม่ใยดี ความไม่ยินดียิ่ง ความไม่ชอบใจ ความเบื่อหน่าย ความระอา คำว่าในที่นอนอันสงัด อธิบายว่าพึงปราบ คือพึงครอบงำ ท่วมทับ รัดรึงย่ำยีความไม่ยินดีในเสนาสนะอันสงัด หรือในธรรมอันเป็นกุศลยิ่งอย่างใดอย่างหนึ่ง รวมความว่า พึงปราบความไม่ยินดีในที่นอนอันสงัด คำว่าในที่นอนอันสงัดอธิบายว่าพึงปราบคือพึงครอบงำ ท่วมทับ รัดรึง ย่ำยีความไม่ยินดีในเสนาสนะอันสงัด หรือในธรรมอันเป็นกุศลยิ่งอย่างใดอย่างหนึ่ง รวมความว่า พึงปราบความไม่ยินดีในที่นอนอันสงัด คำว่าทั้งปราบธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งความคร่ำครวญสี่ประการ อธิบายว่า พึงปราบคือข่ม ครอบงำ ท่วมทับ รัดรึง ย่ำยีธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งความคร่ำครวญสี่ประการ รวมความว่าทั้งปราบธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งความคร่ำครวญสี่ประการ ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า ภิกษุผู้มีปีติในเรื่องดีงาม พึงเชิดชูปัญญาพึงข่มอันตรายเหล่านั้น พึงปราบความไม่ยินดีในที่นอนอันสงัด ทั้งปราบธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งความคร่ำครวญสี่ประการ 205 พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เราจักฉันอะไรเล่าหรือจักฉันที่ไหน คืนนี้เรานอนลำบากแล้วหนอ เราจะไม่นอนที่ไหนเล่า ภิกษุผู้เป็นเสขะพึงกำจัดวิตกอันเป็นที่ตั้ง แห่งความคร่ำครวญเหล่านี้เป็นผู้ไม่มีกังวลท่องเที่ยวไป